สบายดีอาริตาสาวผมยาวสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อ คือเก่ามื้อนี้อยู่สวนคือเก่า ใส่สูทสีหวานแหววแม่นบ่ สีคือกันกับดอกเจี้ยในหูเลย เฮามาตอนค่ำเนาะมาสวนหลังจากแล้วเวียกเนาะ อารันบอกว่า อ้ายอยากกินตำหมี่ อาริตาก็สิมาตำให้กิน แต่ว่าอุปกรณ์วัตถุดิบเฮาบ่ครบเนาะ บ่มี บ่มีผัก ปกติเราจะใส่ผักบงหรือว่าผักกาดลวกใส่เนาะ เราได้แต่ผัก ผักหยังเขา หอมเปรย์บ่
มีแต่เดียวนี่
หอมเปรย์
บุยพันกันเลยว่ะ
อ้าวบ่มีหยังผักหยังเลย
ว้า
แต่สิใส่มักถั่ว นี่เราเด็ดเตรียมไว้เนาะแล้วก็ของกับแกล้มเราก็จะเป็น จักอิหยังบ่ฮู้เนาะ
ลูกชิ้นปลา
เราซื้อมาตั้งแต่ แต่มุกตั้งแต่ไปครั้งนั้นแหละแล้วเราก็บ่ได้ไปอีกเนาะเพราะว่าพอไอ้เพิ่งเรากวดอยู่คลินิกลาวเวียด ผลออกมาก็คือเป็นปอดอักเสบเนาะเพิ่นก็จัดยาให้กินเพิ่นกวดเอ็กซเรย์อิหยังทุกอย่าง มีปัญหาแค่ปอดอักเสบ อันอื่นก็เล็กๆน้อยๆปกติเนาะ ป่ะเราสิไปเอา มามักถั่วสดจากกกเลย มาตามมา
เออไม่ใช่
อยู่แจ้ผู้ ผักเฮาเฮาบ่อึดแต่ว่าผักสิกินกับอันใส่ใส่ตำบักถั่วเฮาบ่มี แจ้ได้แล้ววะ เออ บ่เห็น
ตำหมี่กับถั่ว
เอ้า
ลวกบ่ถั่ว
ลวกก็ได้บ่ลวกก็ได้ แบบว่าเอาใส่ทั้งข้างเราบ่ได้ตำเราแบบ กินกับสินะตกแต่งให้มันเป็นสีสัน
แตง
นี่ป้าน่ะมาเบิ่งนี่
เอาดูบ่
โอ้ยหมด นี่เนาะ อารันก็บ่ได้ใส่เกิบบ่ยังย่างมา เราจะบิดเลย เอาส่ำนี้พอเนาะ เบิดแล้วบ่เออมันอยู่หลุมพี่ คิดว่างู นี่ ผักถั่วสดๆอันนี้จะเป็น ดอก กระเจี๊ยบเนาะ แต่พี่ว่าไม่เปรี้ยวมากเลย ทาลิปสติกเลย ไป พ่อเฒ่าเบิ่งนี่
โอ้กายศอก
<laughs> ยามแลงเนาะก็อยากมืดละอ่าประมาณมื้ออื่นเนาะเราจะอันเข้าไปสะหวันนะเขตหรือว่าเข้าไปในเมือง ไปหาพ่อไอ้เพิ่งแล้วก็เข้าไปซื้อเครื่อง ที่ว่าใกล้สิฮอดงานงานแต่งแล้วเนาะไอ้เพิ่งยังบ่มีเครื่องใส่
เอ้า
มีแต่ก็ว่า
คือบ่ตัดชุดสิบอกตัดชุด
ถ้าสูทบ่
ห่านไปตัดไอ้ปลา
เบิ่งก่อน บ่เคยเห็นเราใส่แบบโตผู้ดีผู้ดีเนียบกับเราหั้นนะ
ไปตัดสิ
อยากให้ไปลองเบิ่งคันสมมุติสุดใจอลันกับอีปาพอลิตาพากันไปตัดสูทเบิดละเจ้าภาพเนาะเราก็จะใส่เป็นสูทผู้ชายนะบางเทื่อก็ใส่สูทขาวก็ได้อิหยังก็ได้
แต่ไปทำ
แต่ให้มันดูดีแต่ก็คือใส่สูท
มันถึงยามหนาวมันสิหนาว
สิหนาวบ่
โหแน่นอน
คือว่าอากาศยังร้อนๆอยู่
โอ้ย
มื้อใดเปลี่ยนแปลงอีกนี่
โอ้
พ่อเฒ่าว่ามื้อใดเกาะ ที่สองหาวันที่ห้าฝนสิตกยามหนาวก็ยามหนาวอ่ะได้ละลวกบ่หรือบ่ลวก
แล้วแต่
บ่ลวกได้หมกินแบบกรอบๆๆๆๆเลย
เมื่อไรก็ไปกินอยู่แล้วกินจะมี
อืม
ครับนี่ ครับ
มีหยังใส่ทางข้างซื่อเอาสำนี้ตกแต่งธรรมดาให้มันได้จานหนึ่งเนาะมาเราก็จะเริ่มตำเลยเฮ็ดเผ็ดบ่
บ่
สำนี้พอดีเนาะโอ้ยเราก็สิตำคือหมักหุ่งเลยเนาะเราบ่อยากก้มผมเรายาวบ่ได้บ่ได้มัดแซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บเด้ออลันเด้อ
โอ้บ่แซ่บก็บ่แซ่บแล้ว
เคยเฮ็ดแต่อันใส่มักเล่นกับใส่ผักมันจึงบ่แซ่บ
บ่แซ่บบ่แซ่บอันนั้นบ่แซ่บก็ไปบอกพระเจ้า
<laughs>
ไม่ใช่ไปบอก
เออเอาแบบตำบักเผ็ดแหลกๆมาบัดนี้ลืมใส่ <laughs> ลืมใส่น้ำตาลกับแป้งนัวตำตำบักเผ็ดก่อน
ที่แบบนะ
ไปเบิ่งพ่อเฒ่าเบิ่ง พอเฒ่าเตรียมเครื่องเนาะ
โตเอ็มปิ้งแน่แหละ
โอ้เห็นหล่อแท้ปินมาเบิ้ง
ครับบริติ้งรอบ
เอาอันเดอร์เอาเพตาโลมันแอลเดอร์มืองานเดอร์
เออกับแม่มันเลย
จึงหล่อ
แม่มันเพชรโล
มากลับมาที่เฮาเนาะ เป็นสีเงาเงาเนาะบรรยากาศ อย่านะ
น้ำเมียจะเมืองหันงาม
อืม
อยู่บ้านบ่ได้มัน
สำตด
โอ้สิมาดองอยู่บ่เอาเสือดองมัน
แต่เด็กน้อยนึง
เสื้อไม้อันเล่มอันพอละพอละ
อีกน้อยนึงสัก
สีแดงมันพอไปซัก
โอ้มันหัดนะ
หัดพอบอก
เออหัดเตะหัดว่า
ตอนนั้นกับตอนนี้บอกว่า
เราสิใส่แจ่วหมี่นำเนาะ
เดี๋ยวนี้แห้งบ่ได้ครับ
เพื่อให้มันมีรสชาติ
เสือแดงคนเราที่นุ่งเสือแดง
ปกติเราจะตำใส่ หมี่ไวๆเนาะแต่อารันเอาหมี่อันนี้มา
ใหญ่สุด
มันบ่มีอะไร
มันบ่มีหมี่ไวๆ ก็เลยจำใจใส่หมี่อันนี้ วัตถุดิบเรามีแค่นี้ ก็จะถอกลงเลย
นี่นะคนนี่นะนี่นะนี่นะปิ้งใส่น้ำแน่นี่นี่นะบัวนี่
แล้วให้อารันซิมเนาะ
ปิ้งจะปิ้งใส่น้ำ
หน้าตาเป็นแนวนี้เนาะ อันนี้ที่ดำๆนี่บ่แม่นอิหยังเด้ลูกชิ้นที่เราทอดเมื่อกี้นี่ ห้องลูกชิ้นปลา
อ่ามันเป็นปลา ลูกชิ้นปลาเด้
เนื้อดำให้เลย มา ซิมกันเลย ตั้งกล้องค่ะพี่ชาย
ตั้งไว้เลย
เอาก็ตั้งกล้องแล้วก็กินสองคนไปยัง
กดแล้ว
<laughs> มาพี่มานั่งกินพี่ พอลิต้าซิมก่อนหมูนำมาอีกได้เพิ่นเอาไปเลยจานหนึ่งมาพี่ไม่ทราบมานั่งข้างนี้
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลา มาจาก
คันเห็ดเอาเลย
ประเทศไทย
ลูกชิ้นผักมูล
ถ้าได้จะห้องไปซื้อแจ่วมา แต่กินกับตำหมี่นี่เข้ากัน ที่จริงพอลิต้าเนี่ยตักไปกินผู้เดียวเลยจานหนึ่งเต็มมานี่ เพิ่นมาเอาอีกแซ่บนะฮะ
อันนี้พอ
ผู้ไปไปกินหลังกล่องผู้ได้เพิ่นเวียกนางนำเนี่ยมาไหมคะ เอาเพิ่นก็เขามานั่งนี่แหละ
เอา
โอ้ไม่เอาหลายตัวเดียว ไม่ได้อยู่โนนกลาง ไม่บอก
อืมออกไปเยอะๆเหรอ
อืมอยู่ข้างหลังนี่ดำขาว
อืม
ใกล้แล้วมันมาเองเพราะว่าบอลนี้มันมีอาหารเดี๋ยว อืม
ก็จะได้เป็นภาระอีกแล้ว
แต่เราบ่อยากกลับมาเฮือนตัวเองพุ่น
หนีมาแต่เฮือน ยังมาเจอแมวอยู่สวนนี่ แมวอัน แมวเขาเจ้าที่มาอยู่เองเนาะมาอยู่อยู่สวนอริตาเองมันจักมันมาแต่ไผแต่ไสนะ แต่มันเป็นแมวแมวบ้านแมวเขาเจ้าเลี้ยง คือสมัยนั้นมาตามกลิ่นตามหยัง
มากินต้มมี
โอ้
ตามมีตามมี
เอาต้มมี
อ่ะไม่ช้าสบายดีกล่องเลยปะ
สบายดีเมษาเด้อ
มาแต่ซ้าย
มาแต่เฮือน
ยิ้มตอนสบายดีบัดบัดนาบัว
อืม สองระบบ
ใช่ปะ กินจือบ่ตำมีดิบ
จือเออบริกินดนเลย
รถเนาะ
ตำมีดิบตอนน้อยก็แซ่บแล้วแซ่บอ่ะ
โอ้แซ่บ มีเวียด มีเวียดห่อแดงๆอ่ะเนี่ย น้อยๆอ่ะ
แซ่บ เส้นมันน้อยดี
ตำดิบๆเลยนะเท่าไรพันกีบสองพัน
พันกีบ พันกีบครึ่งห่อบ่ สองพันละห่อหนึ่ง
อะไรบุจือกันพูดแต่ว่าแซ่บนะ ตำใส่บะฮุง
สมัยยังน้อยแบบว่า ประถม
ปฐมนะ
หม้อนี่บ่ได้กินอะไรหม้อนี่ มันเบิดอ่ะมีแต่หมี่ซุป
ที่สามห่อพัน เดี๋ยวนี้ห่อหนึ่งสองพันแล้วมีอาทิตย์
อืม
ในห่อสามพันมีเวียดด้วยนี่ค่ะมีไว้ห่อสี่พัน
บอก
มีไทยนะ ซุมื้อนี้อิหยังก็ขึ้นอิหยังก็แพง จากแต่ก่อนห่อละพันสองพัน เอาสรุปมีไว้เนาะจากห่อหนึ่งสองพันสามห่อห้าพัน เดี๋ยวนี้สามห่อสิบพัน กันซื้อสองห่อกับแปดพัน ห่อหนึ่งต่อสี่พันกีบเดีย
จะเป็นแล้วผลิตเองกูเป็นนะ
นะนะมาเอาอีกแล้ว
กินดิบอีก
มาเอาอีกแล้ว
ผมจะเอาไปกินดิบเอาไปโรงเรียนพูละห่อสองห่อ
ยี่ห้อยัง
เขาว่ามีปักสั้น
กูพูดยังมีบ่
ยกเลยของงานเขา
อ๋อ
ยกย้อนว่าเจ้าของโรงงานนั้นมีเมียเกือบสิบคนคนเวียด จะตายรถปีนรถแรกก็เสิร์ฟปีน
แซ่บ ฮูฮูฮู
แล้วบ่มีไผสืบทอดเลย
เบิด นี่ สุดท้ายกับเบิด
เป็นสิบ่เบิด คงอยากเนาะ
บอกดูรสชาติเป็นยังไง
แซ่บ คิวๆหน่อยหนึง
คิวๆหน่อยหนึ่งคิวยันหมี่เนาะ
มันคิวแจวมีแล้วคิวแจวมัน
อีปลาแซ่บบ่
แซ่บบ่แซ่บเบิด
นะก็เรียกว่าเฮ้ยก็กินได้ปากแข็งเลยเนาะแต่ก่อน
<laughs>
เบิ้งเหมือนกินสองจาน คลิปเฮายังบ่ได้จบเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าเฮายังสิเฮ็ดของกินแลงอีก ไปเบิ่งทางหลังกันเลย ว่าพวกแม่ๆทำอะไรกินก่อน
อ๋อโทรศัพท์ก็คือภาษา
ปิดไมค์นะ เราจะพาหยางไปทางหลังเลยเนาะ ไปต่อเลยว่ามีเมนูอะไร
ย่านคลองสะดอก